ครับก็อยู่กับช่อง Go with me Studio นะครับในคลิปวิดีโอชุดนี้ ก็จะมานำเสนอวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Google Classroom นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วย ในการเรียนการสอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ เข้าไปที่ Play Store นะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Google Classroom นี่นะครับตัวนี้นะครับ ทำการติดตั้งครับ ครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เริ่มต้นใช้งาน ก็เลือกบัญชีนะครับที่เราจะใช้สำหรับการใช้งานใน Google Classroom นะครับ ก็บัญชีที่มีอยู่แล้วหรือว่าติดอยู่แล้วในเครื่องก็ได้นะครับในที่นี้ผมก็จะใช้บัญชีตัวนี้นะครับแล้วเราก็กดตกลง ถ้าเรายังอยากจะเปลี่ยนหรือว่าใช้บัญชีตัวอื่นก็กดสร้างได้นะครับกดสร้างใหม่ได้ ต่อไปครับเป็นวิธีในการเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับให้เรากดที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วกดที่เข้าร่วมชั้นเรียน นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ ป้อนรหัสนะครับของชั้นเรียนนะครับซึ่งคุณครูก็จะแจ้งให้เราทราบแล้วนะครับ เมื่อเราได้รหัสแล้วนะครับเราก็ ป้อนรหัสที่เราได้มานะครับในที่นี้ก็จะเป็นตัวอย่างสมมุตินะครับ ผมก็จะใส่รหัสของชั้นเรียนไปนะครับ 5 2 2 6แล้วเราก็กดที่เข้าร่วม นะครับ เขาก็จะพาเราเข้ามาที่ห้องเรียนนะครับสิ่งที่เราต้องสนใจก็คือเข้าไปดูนะครับ ที่งานของชั้นเรียนนะครับ ต่อไปมาดูวิธีการทำนะครับ ทำ แบบทดสอบแล้วก็ทำใบงานนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับในที่แบบทดสอบนะครับแบบทดสอบที่เราต้องการทำนะครับเราจะทำอันไหนก่อนก็ได้นะครับก็หรือว่าจะทำตามลำดับก็ได้นะครับแล้วแต่ ในนี้ผมจะทำแบบทดสอบก่อนนะครับเราก็กดเข้าไปที่ปุ่มแบบทดสอบนะครับ แล้วก็กดไปที่ไฟล์แนบนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียน แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันที่เราจะเปิดขึ้นมาในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นก็ กด นะครับที่คำตอบที่เราต้องการตอบนะครับ เช่นในตัวอย่าง1บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็ตอบลงไปนะครับ2นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อนามสกุลนะครับ ให้นักเรียน ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของนักเรียนนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ ในนี้ ผมจะสมมติเป็น สมชาย ลองดู นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ กดส่งครับ เราสามารถดูคะแนนได้นะครับ นี่นะครับ นี่คือการทำแบบทดสอบนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของการทำใบงาน เราก็กลับไปที่ ใบงานที่1นะครับ เปิด
ครับต่อไปมาดูในส่วนของการ ทำใบงานนะครับ ใบงานนะครับ เราก็เปิด กดไปที่ ใบงานนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเป็นไฟล์ PDF นะครับ ไฟล์ PDF เราไม่ต้อง นะ ปริ้นออกมานะครับ หรือว่า จดโจทย์แล้วก็ถ่ายส่งมาอันนี้ไม่ต้องนะครับ ให้เราสามารถทำในนะครับทำลงไปในนี้ได้เลยนะครับ โดยการใช้โทรศัพท์มือถือนี่นะครับทำเราก็กดไปที่ไฟล์แนบนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับไฟล์ตัวนี้จะเป็น PDF นะครับ วิธีการก็ นะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็สามารถทำลงไปในนี้ได้เลยนะครับ วิธีการที่เราจะพิมพ์ ลงไปนะครับ เราก็มากดที่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นะ นี่นะครับ กดเข้าไปที่ตัวนี้ครับ นะกดเข้าไป นะครับ ทีนี้เราสามารถพิมพ์นะครับ ข้อความหรือว่าพิมพ์คำตอบเข้าไปได้เลยนะครับ เรามากดที่ตัวนี้ครับ เวลาเราจะพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ มากดที่ตัวนี้นะครับ กดที่ ลักษณะจะเป็นตัว A นะครับ กดไปครับ นะ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์คำตอบลงไป ในที่นี้ผมจะพิมพ์ชื่อกับนามสกุลก่อนนะครับ บทว่าชื่อ สมชายนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วเราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนคำตอบมาไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการลดขนาดนะครับ ลดขนาด เรามาที่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ แล้วเราก็กดไปครับ เราก็สามารถที่จะลดขนาดลงมาได้ นี่นะครับ ลดขนาดได้ เห็นไหมครับ ให้เล็กลง นะตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปครับ นามสกุลก็เหมือนเดิมครับ กดที่ สัญลักษณ์ตัว A นะครับ สัญลักษณ์ตัว A แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไป ลองดูนะครับ แล้วก็เลื่อนมาไว้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ต้องการลดขนาดก็เหมือนเดิมครับ กดที่ตัวนี้นะครับ ก็สามารถลดขนาดได้เห็นไหมครับ แล้วก็ย้ายมาไว้ตำแหน่งที่เราต้องการ ต่อไปครับพิมพ์คำตอบก็เหมือนกันครับนะ เหมือนเดิมครับ เวลาเราต้องการพิมพ์คำตอบนะครับ เราก็กดนะครับที่สัญลักษณ์ตัว A นะครับ นี่นะครับ กดแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับนะเช่นเราจะตอบว่าคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตำแหน่งที่เราต้องการ ต้องการลดขนาดก็ตัวนี้ครับ นี่นะครับ กดไปครับ เราก็สามารถลดขนาดได้ปึ๊บเห็นไหมครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ลองทำดูนะครับนะ เมื่อเขียนคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดที่สามเหลี่ยมกดที่จุดนี้นะครับนะ จุด3จุดตรงนี้นะครับ กดไปครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกปึ๊บนะครับ บันทึกมันก็จะบันทึกให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอให้มันบันทึกนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาเราจะส่งงานนะครับ เราก็กดที่ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับคล้ายๆสามเหลี่ยมนี่นะครับนะ กดเข้าไปครับนะไฟล์งานที่เราทำเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นเป็น edit นี่นะครับ edit นะ edit นะครับ เราก็กดส่งครับนะกดส่ง กดส่งก็จะถามว่าส่งงานของคุณใช่ไหมเราก็กดส่งปึ๊บกดส่งไปครับมันก็จะขึ้นว่าส่งแล้วเท่านี้เองครับนะลองทำดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยก็ส่งคำถามมานะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Go With Me Studio ด้วยนะครับ